ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงทุกท่าน ทั้งลาวทั้งไทยแล้วก็ อยู่ต่างประเทศเด้อ สวัสดีพี่น้องทั้งเมืองไทย <coughs> มีห้าพี่น้องเมื่อกี้นี่ กินข้าว <laughs> กินข้าวอยู่ข้างหน้า
อย่าพร้อมกัน
อย่าพร้อมกัน
เลยลูกตามกัน
สบายดีพี่น้อง
พี่ล้างมาด้วยค่ะ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
หัวนั่งกับบ่ทันเนาะมันดึงเสือมันจะแปลกแปลกเลยปล่อยต่อเลย
ว่ามันสิทันบ่โตบ่งาน
มันหนักแต่มันระหึ่ม
ลงขักลงแหน่
กินข้าวนางอยู่ข้างหน้า ลูกพร้อมกันบ่บอยกับบ่าวเทิน
หงายหลัง
ลูกพร้อมกันปะค้าไปงัดกัน
ลุกขึ้นมา
หงายหลังลงน้ำเลย
บ่สิย่างผ่านมาลุกกินน้
สิย่างมากินน้ำไหน
ำอย่าไปกินน้ำทกขาขึ้นเพิ่นกำลังสิทกลงตึบแล้วไง
ขานี่มันเป็นดีดพอดีเนาะ
มันเหยียบมาได้วะ
เป็นหงายทวน
ตามลงน้ำเลย
แนวพื้นเนี่ยมันเนินเนาะ ว่าไอ้
มันก็เงียบอยู่แล้วนะคุณหาทีมสิง่ายแล้วนั่น
เป็นนั่งมอๆห้วย
ประมาณว่าอยู่นะระวังไงหลังลุกกันเด้อระวังไงหลังลุกกันเด้อ
ปัญญามาก็ลูกมาน้องก็สิก้าวไป
คันบอกอันนั้นกับบ่ง่ายดอกคันเราบอกบ่อยบ่อย่างมา
เอาอีลอยที่ความถวยอ้ายอีกแล้ว
บ่เทิดมันไอ้กำลังสิก้าวเนาะมันสิย่างไปป๊าบให้หัวไอ้ บ่ทัน
ดึงเอากับบ่ทัน
ดึงเสือได้แปลกๆยันเสือขาดเนาะมันก็ปล่อยหึ่มไปเลย แล้วท่านจะส่วนข้อทันนี่ทัน
ลงกัน
เออเล่น
โยนมาอยู่แล้วมันหนัก ยุ่งมาดูมันหนัก
พอดีเทียนโคมกันลงน้ำเลย
จับข้อเสือบ่เทิดคือสิต่อยบ่เทิดนี่เนาะ
หิวไว้ก็บ่พังนะเนาะคนโตนัก
โตหนักเลย แถมมันถลายลงเนาะเนินนี่
นี่พี่น้องมองนางเพิ่นพัดเนิ่นๆลงน้ำพู ห้อยถลายลงเลยหงายหลังเลย
มันละจืดตรึมรถนี่จ้ะ
ดึงก็เสือไว้ก็บ่ฟัง
มามาพี่น้อง กินข้าวเช้าแกง เขียด แกงเขียดข้าค่ำ
เอาไปที่ไหน
ตอนจบ
เด้ออย่าเอาตองนี่ไปจิ้มแควรัด
สบายดีอีลอย
กล้าพุ่นยาบ่อึดพุ่น
เฮ็ดหยังอ่ะนะลงไปเฮ็ดหยังอ่ะนะ ล้างมือ
ลำสู่ฟังแห่งบ่มีเงินจ้างเขาเซา โอ้ หาไม้ไผ่
สบายดีเนี่ยตี้สลาม
พอกันทีผมจะเลิกกินข้าวเนินแบบนี้
ข้าวฮักกันแล้ว เบิ่งบ่าวเทิน
เออ
งานล้างหึมลงได้นี่
เรื่องมันคือเนื้ออาบน้ำ ไปเลี้ยงงัว
บ่อนกินข้าวเพิ่น
อาบน้ำ
สบายดีป้าดำ เป็นได๋ ไข้คือยังลงมาอยู่
เออ ไข้กะกินยามันกะ
ใส่ให้ละ
มันกะยังบ่
แฮงเหนียว
บ่พอนอน
คาบไว้ให้ยังไม้จิ้มแข่วออกดีกว่า <laughs> ระวังมันงัดแข่วหักเด้อ
<laughs>
ไม้จิ้มแข่วกะส่ำก้านพลอยนี่
ขาดน้ำบ่มีน้ำนี่ โอ้ย เมื่อย
มันเหนียว
เจ็บเบิด
ไคแน่แล้ว มื้อคืนไข้เบิดคืนหัว
เออ ไคแน่ กะกินยา กินข้าวแล้วกะกินยา
คันบ่ไหวกะพักผ่อนเด้
เอฟซีว่าป้าดำดูแลสุขภาพแหน่เด้อ
เดี๋ยวมันสิตื่มเด้อ บ่ไหวกะพักผ่อนเด้อ อ้ายเพียง สบายดี สบายดีอ้ายเพียง
พี่น้องเอ้ย มา มา เอ้ย ไปซื้อยาสูบหน่อย บอกแล้วพอได้เอาไป เด้อ เอาไปอยู่คนนี้ก็ดี
<laughs> ขอเงินซื้อยาสูบว่าซั่น เพิ่นสูบบุหรี่ ไปละบ่ นาป้าดำกะครึ่งขอนละพี่น้อง ขอนละเด้อ ใกล้แล้วแหละ ให้ป้าเมาหลกกล้า
ให้ป้าเมาหลกกล้าเนาะ
จักสิได้เท่าใดแหละ ให้ป้าเมาหลกกล้า
เป็นตัวแทนป้าดำ ป้าดำเพิ่นบ่สบาย เพิ่นป่วย
ป้าดำบ่สบาย หากสิจักสิแนวใด คันบ่ไหวกะพักผ่อนเด้อ บอกเพิ่น มื้อนี้ให้ชมบรรยากาศตามท่งไฮ่ท่งนาเนาะ ผู้ดำก่อนน่ะเขียวเนาะ น่ะจูดำก่อนที่เฮาดำนาไฮ่ยาวน่ะเริ่มเขียวแล้วพี่น้อง ตัวดำมื้อทำอิดฮะ มื้อไฮ่ยาว นาไฮ่ยาวไฮ่ใหญ่เขียวไปแล้ว ยังบ่หลายปานใดพี่น้อง ใกล้แล้วแหละ แต่ว่าน้ำติสิเบิดก่อน ย่านแต่น้ำบ่พอ ย่านได้เคิกน้ำอยู่ ยังว่าหาหม่องดูดก็บ่มีเนาะ เพราะว่านาป้าดำบ่มีหนอง อยากถืกเลขสามโตเด้ สิดุดหนองให้ป้าดำเบิ่ง ซื้อเลขบ่มีถืก ป้าดำบ่มีหนองฮะ เคยถามว่าช่วยตัวเองก่อนไหม หน้าโนนๆนะ <laughs> คันมีแล้วไปให้เขาไปเถิกให้แน่ว่าซั่น ช่วยตัวเองก่อนไหมว่าซั่น หน้าโนนๆบ่มีอยู่น้ำอยู่ในนะ
คันเฮ็ดนี่ บ่ต้องจกน้องหรอกไปถือกให้มันคันใหญ่ทั้งเทิง แล้ว
หน้าปลาเมานั่นมันโนนพี่น้องเอ้ยตกปอกแตกแปกให้กะ มันเป็นน้ำบ่เสมอมันละบ่อยู่น้ำอยู่ใน
เบิกง่ายอยู่
คันมีเงิน
ปลาเมานะ
คันมีเงินก็สิอยากเบิกอยู่ยังว่าแต่ว่า
แม่เนี่ยอาโก้ยเบิกบ่ได้หน้าเป็น
เป็นไห้เป็นไห้ไป เป็นไห้
คันเบิกก็เบิกเป็นขันกันหน้าไปแบบ เบิกกันเป็นไห้ใหญ่
มันหน้าขันคันใด หน้าบ่เพียง
คันว่า
กินข้าวพักผ่อน หน้าปลาเมานะคันมีเงินเบิกนะงามพี่น้อง
แถวเถียงน่ะโอ้คัก
งามขนาดหน้าปลาเมาถ้ามีเงินบุกเบิก โอ้ย
หน้าใหญ่ใหญ่ได้เบิด
อยู่ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ บุกบืนไปยังว่าหญ้าพี่หมอบกับลายของนาโน้นเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
คันมีเงินบุกเบิกก็สิโอเคอยู่พี่น้องเอ้ย ก็สิงามอยู่
ใช่ใช่ ทำไปทำไม เอาทำพอกินพอแล้ว เดี๋ยวก็ตายห่ากันหมดแล้วพี่น้องเอ๋ย
ตอนนี้ป้าเมาอายุ 41 ปีเลย คันมีเงินก็อยากบุกเบิกอยู่พี่น้องเอ้ย
เบิกไปทำไม
ให้มันเฮ็ดสำบายนี่แหละ
ให้คนอื่นเบิกไปเถอะ
บ่ต้องไปเสียหญ้าพี่หมอบเนาะ อันนี้เราเสียหญ้าพี่หมอบเมื่อยคู่ปี
เก็บเงินไว้กินตอนแก่
มันก็ว่าซะแหละ มันหากบ่มีให้เก็บนะเดี๋ยวนี้
อย่าไปเบิกเถอะ เอาไว้ให้ผู้เขารับมรดก เขาเบิกเองเขา ป้าเมาก็เก็บเงินไว้กินละล่าบัดนี้
สิเก็บเงินไว้กินก็ยังบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่กินสืบวันซื่อๆ แต่โตสิเก็บยังบ่มีเนาะ กินสืบวันไปซื่อๆ แต่ละมื้อละวันก็โอเคอยู่พี่น้อง
เอาแบบนี้อยู่ไปกินไปแหละ ตายกับไผอยากถิ่มก็เอาไปถิ่ม
<laughs> เอางั้นเหรอ
โอ้ย บ่อยากถิ่มก็แล้วแต่
เอาจังซั่นบ่ไอ้กับ
จบ
เอาแบบกินอิ่มนุ่งอุ่นประจำวันละพอบ่
เขาบ่ปาให้เน่าดอก
ก็ว่าซั่นได้ คิดอยู่ได้เดี๋ยวนี้
ชาวบ้านเขาเอาไปถิ่มอยู่ดอก
แต่มันสิตายง่ายไคละบ่ มันสิมานอนป่วยอยากหยังก็บ่ได้กินนี่ติเจ้า มันคิดหนักตัวนี้ได้เดี๋ยวนี้
โอ้ย อยากเด้ อยากเด้
คิดหนักตอนสิมานอนป่วยนะพี่น้อง อยากหยังก็บ่ได้กินนะ
เจ้าอย่าไปคิด เอื้อยป่วยละอยากนะ
ป่วย
ป่วยละบ่อยาก
<laughs> บ่แล้ว ป่วยส่ำหนึ่งนี่แหละ ป่วยส่ำหนึ่งนี่ หรือว่าเฒ่าอะนะ เฒ่าแล้วเฮ็ดงานบ่ได้นะ ผัดอยากนะ
แม่คำน้อยว่าสู้อยากสู้ได้หยังก็มาให้กูกินตอนนี้เลยอ่ะ ตอนกูสู้กูตายอย่าเอามาแล้วกูเตะถิ่มได้แล้วอะ มันใส่หัวโลงกูเตะถิ่มได้แล้วอะ กูบ่ได้กินแล้วอะ
แม่คำนะ คันอยากให้กินหยังละเอามาตอนแข็งแฮงนี่
เอามา แข็งแฮงนี่เล่าอ่ะ
แม่น แม่ยังอ่ะ
แม่ค้ำแม่ค้ำนี่แม่ของแม่น้องคอมพี่น้อง ซึ่งอัน
ใหญ่
แม่เฒ่าใหญ่ซึ่งป้าเมาเอิ้นเพิ่นแม่ ชื่อเพิ่นนักชื่อคำแม่คำ เพราะว่าแม่ป้าเมาพาเอิ้นเนาะแม่ทุ่มพาเอิ้นแม่คำเอิ้นน้ำเอิ้นน้ำเพิ่นบัดนี้ เพราะว่าแม่คำนี่เพิ่น
เป็นหลานสาวของแม่
เป็นหน้าของแม่ป้าเมา เพิ่นว่าคันอยากให้กินหยังล่ะให้เอามาพ่วมย่างได้ไปเป็นนี่ล่ะว่ะ ปัดกูป่วยแล้วปัดกูตายเอามาให้กูเตะถิ่มได้ล่ะว่ะ <laughs> กูกินบ่ได้ล่ะว่ะ
โอ้มันกินบ่ได้เนาะ
โซ่ป่วยเลยกินบ่ได้
เอายังไปยามก็เต็มอยู่กูกิน
แม่นได้เนาะ เว้าถือได้เพิ่นเว้าถือได้ป่วยมันสิอยากหยังเนาะคน ป่วยจังสิเอาไปให้
โจ้แล้วบ่อึดแต่คนเอาไปผาก
คิดผิดแล้วเนาะคันป่วยแล้วเอาไปให้นี่
คิดพิษ
เพราะว่ากินบ่ได้แล้วบ่มีปากก็ตายแล้วพี่น้องเพราะว่า สังขารมันสิเสื่อมโทรมล่ะ ปากก็บ่อยาก
แซ่บเด้กับบ่
ขาก็ย่างบ่ได้มือตีนก็ลอยล้าไปเบิดเลย
แซ่บก็กินกับบ่แซ่บซับ
แม่นแหละ
ลามหัวลูกนะ
เว้าถือเบิ่งเบิ่งเบิ่งสลามลูกแม่
ลูก
พี่ชายพี่ชาย
บอ
ให้เบิ่งให้ชมจำนี้เด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สำบายดี
สบายดี
กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง สาว แพงเนี่ยเด้อ ฝากติดตามชมคลิปหน้าพี่น้องคลิปต่อๆไปว่าสิเฮ็ดหยังทำหยังเนาะ สบายดี